เคลียร์ให้ FC ไปซื้อของให้แหน่ยำ <laughs>
ครับ ฮะ เออ ว่าไง ไม้เสีย เดี๋ยวเขาแตกบ้า อืม ก็ เจนนี่ขายของไหมครับ
ขายทุกมื้ออยู่อ่ะ
ขายทุกวันนะครับขายทุกวัน ทำโรงช้างนะครับ ใช่
ไลฟ์เรา80
เออ เริ่มสูงแล้วครับลูก เริ่มสูงเหมือนพ่อนะ แม่เขาก็สูงนะพ่อก็สูง อย่ามาขุดอะไรแถวนี้ไม่มีลูกดินให้คุณหรอก มีแต่ปูน
เส้นแรกครับเส้นแรก
อะไร อะไรเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นแรกอะไรเขา เอาไมเคิลหรอไม่มาหรอไมเคิล เสียไว้ก็ดูช้างด้วยเสียไว้
เกมแรกจะทำอะไรดีครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยเนี่ยเสือเห็นไหมเนี่ย 1,400 ท่านแล้วแจกหางน้องบัวบานครับ 1,400 ท่านเลยนะฮะ 1,400 ท่านเลย บิ๊กมาแล้วไม่ใช่อะไรหรอกสดชื่นนะ
หยาดเลยหยาดเลยนี่
อ๋อเขียนใส่กระดาษก็อันนี้ก็ได้
เอาหมวกหายไปไหนอ่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาพวก
ได้
คุณป้านาบอกขาย
วิกหายไปไหน
คือก็ใส่ครบแล้ว
โอ
ใส่บ่ได้เหงื่อ
้
ป้าว่า
แตกซ่า
เมื่อวาน นะครับ คุณหมูเวียง นะฮะคุณหมูเวียง
แต่ก็เดี๋ยวตั้งตลอด
โอ้โหนึกว่าใครจับขา
คุณสิงห์โอนเงินไป400รับขวัญหลานสาว200คะแนนครับ200ครับแล้วก็กล้วย4หวีครับผมปรบมือ กล้วย4หวีกล้วย
คือบัวเช็คออเดอร์นะครับ อ๋อออเดอร์มาหน่อย
เอาแบบนี้นะฮะเอาแบบนี้
ออเดอร์มาหน่อย
41 เส้นผมเล่นเกมอีก41เส้นเดี๋ยวผมขอมอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะหลายๆท่านนะฮะเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีผมหลายท่าน มีในไลน์อยู่แล้วผมจะมอบให้นะครับอีก41เส้นผมจะเล่นเกมอีกครึ่งหนึ่งผมจะมอบให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เอ๊ เอ๊ เร็วๆแม่แม่
วันละ10 เส้นพอ
แม่แม่เร็วๆ
เอาจะ20 ก็ได้ เอาวันละ10ใช่ไหม
เอาอันนี้ เขาไม่ปล่อยให้เล่นวะ
เนี่ย นานเลยนะ โอ้ ไม่กี่เดือนไปพี่น้อง
นี่เขาไม่ปล่อยให้เล่นนะครับวันนี้ มีเพื่อนแท้ชื่อกาละมัง โอ้กัดกันแล้วโอ้โห
มัดตัว คุณมา
อาโจเตะกันอีกโอ้โหอย่ามาโชนคิงโอ้ยจะจับขาอีกโอ้โห นักเลงดีวะ
อ่ะแบบนี้นะครับแบบนี้ดีกว่า40 เส้นเราจะเก็บส่วนหนึ่งนะฮะเก็บให้เสือส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมอบให้
อืม ตาเหลือก
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายๆท่าน นะฮะเกือบทุกท่านนั่นแหละนะฮะ อาจจะมีการตัดเส้นตัดแบ่งกันบ้างนะต้องขออภัยนะฮะส่วนอีก41เส้นเราจะเล่นนะฮะเราจะเล่นเกมเอาเป็นวันละ10เส้นดีกว่านะครับก็ไม่อยากไป ทำให้เวลามันยืดออกไปอีก
โอ้
เส้นหนึ่งคิดว่าน่าจะกินเวลาไปสักประมาณ1 ชั่วโมงนะฮะ
กระมัง
เส้นรวมกันใน1 ชั่วโมง
กระมังแตกแล้วแตกอีกนะครับ
นะครับ 10เส้นรวมกัน1 ชั่วโมงนะให้ทายเลข3หลักนะครับให้ทายเลข3หลักเนี่ย
ปล่อยอึงหน่อย
ว่า10เส้นเนี่ย1 ชั่วโมงแน่นอนนะฮะเหมาะสมแล้วอ่ะโอเคโอเคเห็นด้วยเนาะโอเคครับอย่าว่ากันเด้อ
โอ้ยหิวแล้วทำหัวน้อย
ไม่ทำตลอด
โอ้ ยโน
ไม่เป็นไรวันนี้ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเราก็จะ
โอ้ ย
เขาเรียกว่าอะไร
หิวแล้ว
ของคุณวาสนาครับอ๋อนะครับ FC หลายท่านนี้ผมก็ได้ทำ
หิวแล้ว
คุณที่มาว่าสำหรับคุณวาสนาเกี่ยวได้ให้ใจเลยค่ะนะครับของคุณวาสนาและ FC นะครับหลายท่านนะที่ผมได้เตรียม
โอ้โห หายแท้
มารับทุนนะเป็น งานของคุณตาทองใบนะเป็นงานของคุณตาทองใบที่เราซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้ช่างกำลังดำเนินการทำอยู่ และจะมอบนะครับมอบให้กับ FC ที่มารับหลายท่านนะฮะอันนี้รอรับได้เลยนะฮะ รอรับได้เลย
นะ
โอเคครับขายผลไม้ก่อน10เส้นนะฮะ10เส้นอ่ะไม่เป็นไรครับเส้นแรกมาเดิมก่อนนะครับเส้นแรก หมายเลข เอาหมายเลขอะไรดีหมายเลข2หลักนะฮะที่ขึ้นหน้าคอมเมนต์นะฮะยังเคลียร์ให้ผมเด้อพี่น้องผู้ใดว่าใดก็ยังเคลียร์ให้ผมเด้ออันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะครับถ้ามีสัก 2-3 หมื่นเส้นนี่ผมก็จะให้สัก 2-3 หมื่นเส้นอยู่แต่วันนี้มี วันนี้10เส้นนะครับวันนี้10เส้นผมจะเขียนหมายเลข หมายเลขที่ผมเขียนวันนี้
นู้นเฮ้ย
นะฮะ
โนเองนักเลงเถอะวะ
อ่ะพิมพ์มาเลยหมายเลข3หลักใครตอบถูกนะฮะผมจะปักหมุดใครตอบถูกผมปักหมุดรับหางน้องบัวบานไปเลยครับเส้นนี้เป็นเส้น
ตู้
ที่ยาวที่สุดนะฮะเส้นนี้
จะ
ก็บอก
เป็นเส้นที่ยาวที่สุด
ใส่บ่
กระโปรงอะไรวะ
นะฮะเส้น
ดึงเล่นเลยเออนั่นก็ดึงไปทั่วเออ
ครับหมายเลข
เออ
3หลักนะครับหมายเลข3หลักเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยครับหมายเลข3หลักนะฮะ
ดู เอาว่าเร็วๆเดี๋ยวเราไปการเล่น
อย่าเกลียดกันเด้ออย่าเกลียดกันเด้อแล้วแต่ดวงครับผม
เออ
แต่ผู้มีอุปการะคุณและ
ดึงกระโปรงเนี่ย
FC หลายท่านผมได้ทำงานทองใบไว้เรียบร้อยแล้ว มอบให้กับ หมายเลข3หลักนะฮะ
เฮ้ย
เอ้า
สุดยอด
มาคุมเองวันนี้
คุมเองเลย
คุมงาน
ไอ้ต้าไปไหน
มาลายกุหลาบแดง
ต้าเข้าช้างทองเพชร
ตาพอชามทองเพชรโอ้โห
อย่าลืมด้วย
อะไรอย่าลืมอีก
บัวบานไป
คุณมาลายกุหลาบแดง
ทำคลิป โชว์ เล่นห่วงโชว์แข่งกับ
ได้รับหางเส้นแรกไปนะครับ
จัดไป
วันเกิดด้วยเราจะ
คุณมาลาย
มันเกิดวันไหนนี่
แสดงโชว์ที่17นะ
7 เดือนนี้บ่
หาครับผมที่จะถึงนะครับ
เส้นที่ยาว
ขอแรงบัวบานไปโชว์หน่อย
ได้ครับ
ดวงดีดวงดีมากครับคุณมาลายกุหลาบแดง
ขอซ้อมก่อนเนาะ ซ้อมแสดงก่อน
เออ
เต้นเล่นห่วง
โอ้โห
อ้าวปักหมุดเรียบร้อยครับผมปักหมุดเรียบร้อย
ร้องเล่นกินเอ้ยร้องเล่นเต้นนอน
นอนเล่นเต้นนอน
เออ
กินด้วย
มาลาย
โอเคโอเคครับผม อะไรไอ้แก๊งสองตัวทำอะไรกันอะ
มาลาย กุหลาบแดงอย่าเพิ่งหนีไปไหนเด้อนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหน นะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวใส่ซองไว้ก่อน
เดี๋ยวผมไปช่วยเขาขายของก่อนนะครับ
ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะฮะคุณมาลายกุหลาบแดงนะครับค่าจะส่ง
เฮ้ยอะไรวะ
50 บาทนะครับค่าจะส่ง50 บาท
ดินจากไหนวะ
อันนี้เป็นหางน้องบัวบานนะครับ
โอ้พยายามบังคับให้บัวให้นอน
หลุดเมื่อวานหลุดเองเลยเมื่อวาน
นอนลงนอนลง
จบเลย ต้องบอกว่าจบเลย
นอนลงนอนลง
สบายใจทุกท่านนะฮะโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ อ่ะเห็นไหม ที่เส้นแรกมีเวลาประมาณ5 นาทีเส้นแรก ช้างสายต้องได้เกณฑ์ต้องได้เกณฑ์สามถาด100สามถาด100สองหวี100สองหวี100ขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะครับยินดีกับคนที่ได้นะฮะยินดีกับคนที่ได้นะครับยินดีมากครับผมยินดีมากนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ย โอ้ยส้มขี้ดื้อ
พี่นิสารับว่าแม่แม่ FC เข้าใจแน่นอนค่ะน้องสิงห์ลูก ได้ครับผมได้
โอเคนะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ดู
ทักใจผมเองเด้อ มันมีน้อย ของมีน้อยของมีน้อยนะฮะแต่ว่า FC ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็หลายท่านผมก็มี
ค่าแปลงอุ้ย อะไรนี่
ทำเรียบร้อยนะครับตอนยังไม่เสร็จนะครับเป็น
โอเคสวัสดีครับ
งาคุณตาทองใบนะครับงาคุณตาทองใบ